การที่เรารู้หนังสือเนี่ยก็จะส่งผลต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็การเข้าใจในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นด้วย สำหรับ unit ที่ 5 หรือบทที่ 5 ของเรานะคะ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพชีวิตค่ะ คุณภาพชีวิตในเรื่องของการบริหารชีวิตอย่างไรให้มีคุณภาพ เรามาดูกันว่าการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ การที่บุคคลจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นั้นประกอบด้วยกันหลายองค์ประกอบ แล้วก็แต่ละองค์ประกอบมีความสำคัญมาก แตกต่างกันออกไปตามทัศนะของแต่ละบุคคลและแต่ละสังคมยูเนสโกได้ให้ความหมายของคำว่าคุณภาพชีวิตไว้ว่า คุณภาพชีวิตเป็นความรู้สึกของการอยู่อย่างพอใจต่อองค์ประกอบต่างๆในชีวิตนะคะ ที่มีส่วนสำคัญมากที่สุดของบุคคลนั้นๆ ดังนั้นคุณภาพชีวิตเนี่ยก็คือการดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีความสุข มีความสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมสังคมที่ตนอยู่ได้อย่างดีนะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับปัญหาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็สามารถใช้ศักยภาพส่วนบุคคลนั้นๆนะคะ ในการสร้างสรรค์พัฒนาตัวเองและสังคมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข โดยที่เราจะดูจากอะไรได้บ้าง ในการที่เราจะวัดว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี 1 นะคะ ดูที่รายได้ของครอบครัวที่พอเพียงต่อการดำรงชีวิตในขั้นต้น 2 การมีงานทำที่เพียงพอต่อการยังชีพนะคะ แล้วก็ 3 ต้องได้รับการศึกษา แล้วก็มีอัตราการรู้หนังสือของประชาชนนะคะ ว่าการที่เรารู้หนังสือเนี่ยก็จะส่งผลต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็การเข้าใจในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นด้วย เพราะเขามีความรู้ที่กว้างขึ้นนั่นเอง 4 โอกาสในการมีส่วนร่วมในการปกครองของประเทศนะคะ การที่เรารู้สิทธิเราเข้าใจว่ารัฐของเราเนี่ยหรือประเทศของเราเนี่ยมีอะไรนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงการมีโครงสร้างทางสังคมหรือเข้าใจถึงการรับรู้ในการที่จะต้องได้สิทธิขั้นพื้นฐานของเราด้วย นั่นก็คือจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือการมีเอกราชของชาติที่ปราศจากการแทรกแซงหรือครอบงำโดยรัฐบาลอื่น อันนี้ก็คือมีความสำคัญเหมือนกันว่าบางประเทศนะคะถูกรัฐบาลทหารประเทศอื่นเนี่ยมาครอบครองในพื้นที่ประเทศนั้นๆ ซึ่งมันอาจจะทำให้ประชาชนนะคะอึดอัดแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิเสรีภาพที่ดี อันนี้ก็ถือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นกันนั่นเองสำหรับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสภาพัฒน์นะคะ ก็ได้ให้มุมมองเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตไว้เมื่อปี 2540 ไว้อย่างน่าสนใจว่าคุณภาพชีวิตคือการดำรงชีวิตของมนุษย์ในระดับที่เหมาะสมตามความจำเป็นพื้นฐานในสังคมหนึ่งนะคะ หรือช่วงเวลาหนึ่งๆองค์ประกอบของความเป็นพื้นฐานที่เหมาะสม อย่างน้อยก็ต้องมีอาหารที่เพียงพอ มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะคะ ได้รับการศึกษา มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ได้รับการบริการขั้นพื้นฐานที่จำเป็นทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม เพื่อประกอบอาชีพอย่างยุติธรรม เมื่อเรามองนิยามความหมายคุณภาพชีวิตจากนิยามของสภาพัฒน์แล้ว เราจะย้อนกลับไปเห็นว่า มันประกอบอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะว่าด้วยเรื่องของสิทธิหน้าที่ของปวงชนชาวไทยซึ่งมันก็ไม่หลุดออกจากกันค่ะว่าเราจะต้องเคารพในสิทธิหน้าที่ของเราดังนั้นเราถึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยคุณภาพชีวิตแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันก็คือคุณภาพชีวิตภายในและก็คุณภาพชีวิตภายนอกคุณภาพชีวิตภายในก็คือเรื่องของการดำรงชีวิตส่วนตัวนะคะในเรื่องของครอบครัวการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในครอบครัวของเรานี่ก็คือเป็นเรื่องของภายในแต่ในเรื่องของภายนอกก็คือออกขยายสู่วงกว้างก็คือในเรื่องของสังคมการทำงานสังคมในหมู่กว้างเพื่อดำรงชีวิตในสังคมอย่างเช่นสังคมการทำงานในการที่จะมีคุณภาพชีวิตในการทำงานก็เช่นการมี work life balance ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ต่อไปคุณภาพชีวิตในส่วนบุคคลเมื่อกี้เหมือนที่บอกไปว่าคุณภาพชีวิตภายในมันต้องเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากการเลือกและการตัดสินใจของตัวเราเองซึ่งเราเป็นเจ้าของชีวิตนะคะเพื่อให้เกิดการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคมนะคะแล้วก็จะนำสู่การทำงานที่ดีแล้วก็อยู่ในสังคมที่ดีได้ด้วยมักจะเกิดจากการจัดสรรจากตัวเราแล้วก็จากหน่วยงานของรัฐหรือว่าบริษัทห้างร้านที่เราไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้เกิดคุณภาพชีวิตได้ก็ต้องแยกองค์ประกอบออกไปนะคะถ้าให้เห็นภาพง่ายขึ้นก็คือคุณภาพชีวิตภายในคือเรื่องของตัวเราเองคุณภาพชีวิตภายนอกคือคนจัดตั้งให้นั่นเองนะคะแล้วสองสิ่งนี้ต้องสมดุลกันจึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปมาดูในมุมมองของงานวิชาการที่เป็นมโนทัศน์เรื่องคุณภาพชีวิตในโลกสมัยใหม่เขามองเกี่ยวกับอะไรบ้างของเดโชแขน้ำแก้วนะคะได้ทำไว้เมื่อปีที่แล้วปี 2022 ได้มีการมองทัศนะเกี่ยวกับเรื่องมโนทัศน์คุณภาพชีวิตในโลกสมัยใหม่ได้บอกว่าคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญที่สามารถดำรงชีวิตได้เนี่ยจะต้องได้รับการบริการที่ดีแล้วก็ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนตรงกับองค์ประกอบของชีวิตเบื้องต้นอย่างเช่นนะคะการศึกษาสุขภาพอาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มต่างๆการจ้างงานและก็รายได้ก็มีความสำคัญเพื่อให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็ได้รับการบริการจากสังคมที่ดีนอกจากนี้นะคะคุณภาพชีวิตอันนั้นจะเป็นในวงกว้างก็คือเป็นเรื่องของภาพรวมทั้งหมดในวงแคบก็มีเช่นกันอย่างเช่นการได้รับบริการทางประกันสังคมการได้รับการบริการช่วยเหลือทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มเฉพาะอันนี้ก็ถือว่าเราสามารถทำให้เกิดคุณภาพชีวิตได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่ภายใต้สิทธิพลเมืองและสิทธิมนุษยชนและก็กฎหมายต่างๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่เราลืมคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมในการที่จะใช้ชีวิตเช่นกันนะคะมาดูหลักการพัฒนาคุณภาพชีวิตง่ายๆในยุคใหม่นะคะก็จะประกอบด้วยกันทั้งหมด7ข้อนะคะก็จะประกอบด้วย 1 ต้องมีความสอดคล้องและตรงตามความต้องการขั้นพื้นฐานนะคะก็คือสังคมต้องการอะไรครอบครัวมนุษย์ต้องการอะไรก็คือจะต้องตรงตามความต้องการนั้นนะคะโดยรัฐก็จะต้องจัดให้เหมาะสมแล้วก็เพียงพอคุ้มค่าต่อการที่จะให้ประชาชนได้ใช้แล้วก็ตรงตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงอันนี้ก็คือจะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้แล้วก็ต้องครอบคลุมแล้วก็ยุติธรรมไม่เลือกปฏิบัติเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะต้องทั่วถึงเสมอภาคแล้วก็เท่าเทียมกันในทุ ทุกกลุ่ม อย่างเช่น สมมุติว่าเรื่องของการศึกษาจะต้องได้รับการศึกษาทุกคนทุกชนชั้น ทุกหมู่เหล่าเนี่ยเด็กก็ต้องได้รับการศึกษาให้จบระดับขั้นพื้นฐานที่เป็นภาคบังคับ ดังนั้นเขาก็ต้องได้รับสิทธิตรงนี้อย่างยุติธรรม คือไม่มีใครเลือกปฏิบัติกับใครทั้งสิ้นก็คือเด็กต้องได้รับการศึกษานะคะ ต่อไปก็ต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน และก็สิทธิพลเมืองก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือบริการรัฐเนี่ยจะต้องให้ความมั่นคงกับตัวคนนั้นๆ ให้ความมั่นคงทางสังคมนะคะ แล้วก็ไม่แบ่งแยกเพศ แบ่งแยกชนชั้นวรรณะทุกคนต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติ อันนี้ก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วข้างต้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือจะต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของคนในสังคมทุกระดับ การที่เราจะคิดให้เกิดสวัสดิการรัฐ หรือว่าเกิดให้สร้างคุณภาพชีวิตในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยค่ะ เราจะต้องเป็นการคิดร่วมกันของคนหลายภาคส่วนทุกระดับไม่ใช่คิดโดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเราจะทำให้เมื่อเราคิดโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นความต้องการของเพียงคนกลุ่มเดียว ไม่ได้ส่งถึงคนในหลากหลายชนชั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมของกลุ่มคนอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น สมมุติเราต้องการที่จะคิดอะไรที่เกี่ยวกับประชาชนทั่วไป ควรจะมีถนนหนทางที่เดินสะดวกสบาย แต่ลืมคิดถึงคนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินทางการมองเห็นเนี่ยถนนก็อาจจะไม่เหมาะกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณภาพชีวิตต้องสอดคล้องกับคนทุกกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องไปในทางเดียวกัน นอกจากนั้นจะต้องบริหารความเสี่ยงในสังคมได้ด้วย ก็คือการจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตให้กับคนทั้งหมดเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของภาพใหญ่ของทั้งประเทศอย่างเงี้ยค่ะ สังคมก็ต้องรับรู้แล้วก็เชื่อมโยงกับประเทศต่างๆ แบบพึ่งพากันด้วย ไม่ใช่แบบเราเปลี่ยนประเทศเดียวแล้วเอ๊ะแล้วมันสอดคล้องกับประเทศอื่นๆไหมมันเป็นไปในทิศทางโลกไหมอันนี้ก็ต้องบริหารความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงมิติทางสังคมอื่น ๆ ด้วย เช่นการเช่น สภาพความเป็นอยู่การจ้างงานนะคะ การคุ้มครองสิทธิ์ต่างๆ แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นนโยบายที่ขับเคลื่อนออกไปให้ถูกต้อง และก็มีประสิทธิภาพทั้งในทางปฏิบัติ แล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของสิทธิมนุษยชน อันนี้คือหลักการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะสำหรับในมุมของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยเราสามารถมองในการพัฒนาความเป็นคนในของเราได้ด้วย ท่านพระพรหมคุณากรหรือท่านป.ประยุตโตเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นนักคิดคนหนึ่งของไทยที่มีความสำคัญได้ให้มุมมอง ผ่านหนังสือการศึกษาทั่วไปเพื่อสร้างบัณฑิตนะคะ ว่ารู้อย่างไรว่าพัฒนาแล้วจะเป็นคนเต็มคน การเป็นคนเต็มคนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ เราจะวัดจากอะไร แล้วคนเหล่านี้ถือว่าเป็นคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างไร ในทางพุทธศาสนาค่ะก็ได้มองว่าการพัฒนามนุษย์ให้ครบ4ด้านเนี่ยไม่ว่าจะใช้กับระดับใดก็ตามแต่ขนาดพระอรหันต์ก็ยังต้องใช้ในหลักคิดนี้ก็คือการพัฒนาเป็นคนให้สมบูรณ์ต้องแบ่งออกเป็น4ด้านนะคะ ประกอบด้วยด้านการพัฒนากายก็คือความสัมพันธ์ทางกาย การพัฒนาศีลคือความสัมพันธ์ทางสังคม การพัฒนาจิตใจคือด้านคุณธรรมความมั่นคงแล้วก็ความสุข แล้วก็การพัฒนาปัญญาก็คือความรู้ความคิดแล้วก็การหยั่งเห็น อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการพัฒนาให้เป็นคนที่เต็มคนนั่นเอง ด้านที่ 1 มาดูการพัฒนากายค่ะ การที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีร่างกายต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ก็มีความสัมพันธ์กับการพัฒนาเชื่อมโยงไปกับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพก็อย่างที่บอกค่ะว่าการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เนี่ยปัจจัย 4 กินอิ่มนอนหลับบริโภคครบถ้วนไหมมียารักษาโรคมีที่อยู่อาศัยครบถ้วนไหมอันนี้เป็นขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องพึงมีนะคะต่อมาเป็นการพัฒนาศีลอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางสังคมก็คือการอยู่ร่วมกันระหว่างเพื่อนมนุษย์ร่วมกันเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรพฤติกรรมทั่วไปเป็นอย่างไรการประกอบอาชีพที่ไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างไรอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนายกระดับใจขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะคะคือเป็นการแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ทางสังคมการพัฒนาจิตใจมุ่งเข้าไปสู่ในเรื่องที่เป็นนามธรรมอยู่ภายในใจเช่นการมีความเมตตากรุณามีการเคารพระหว่างกันไหมมีคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่ไม่สร้างความเดือดร้อนระหว่างกันหรือเปล่าจริยธรรมเหล่านี้สร้างความมั่นคงให้กับสังคมสอดคล้องกับระบบชีวิตของเราหรือไม่อันนี้คือเป็นการพัฒนาจิตใจนะคะส่วนการพัฒนาทางปัญญาก็คือการให้ความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆที่ถูกต้องว่าสิ่งนี้มีความจริงเป็นความจริงไม่อคตินะคะมีวิจารณญาณในการคิดแก้ไขปัญหาอันนี้คือเป็นการยกระดับทางปัญญาเพื่อประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาและสร้างสรรค์สังคมและการบริหารจัดการดำเนินการต่างๆให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือหลักของการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตในมุมมองของการที่จะนำสู่ความยั่งยืนได้อันนี้คือหลักสั้นๆง่ายๆที่นักศึกษาสามารถนำไปสร้างความเข้าใจให้กับตนเองแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็คนรอบข้างได้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าจบบทที่5ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตใครสงสัยประเด็นใดก็มีคำถามก็ซักถามมาได้ตามลิงก์ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ